ยะตีมทีวี สถานีปลุกศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ตัจวีด สาสตร์แห่งการอ่านอัลกุรอาน ได้กลับมามุซากะเราะห์กับท่านพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง ครับสำหรับในครั้งนี้ จะ พูดถึงเรื่อง การใช้สระ นะครับที่ผสม กับอักษรนะครับแล้วจะเปล่งเสียงออกมาอย่างไร เราก็ทราบแล้วว่าอักษรภาษาอาหรับทั้งหมดมีอยู่ยี่สิบเก้าอักษร โดยนับอาลิฟหนึ่ง ฮัมซะห์สองนะครับแยกกันก็เป็นยี่สิบเก้าอักษร นะครับ นับกันโดยมัชฮูดเป็นที่ยอมรับกันนับยี่สิบเก้าอักษร นะครับแล้วอักษรยี่สิบเก้าอักษรนั้น แบ่งออกเป็นห้าฐานเกิดด้วยกัน เกิดจากโพรงปาก นะครับมีสามอักษรอาลีฟ วาวยาที่เป็นอักษรมัด นะครับเกิดจากโพรงจมูก ก็มีสองอักษรแต่ว่า สี่ลักษณะ นูนสุกูล นูนชัดดะ มีมสุกูล มีมชัดดะ นะครับสองฐานเกิดนี้เกิดจากโพรงปากและโพรงจมูกนั้นเป็นฐานเกิดที่ไม่แน่นอนเขาเรียกว่ามัครอจุนมุฮักกกุล นะครับโพรงปากก็คือฮาวาอียะห์ หรือเยาฟียะห์ โพรงจมูกก็คือคอยชูมียะห์นะครับท่านพี่น้องครับ ส่วนอีกสามฐานเกิดเกิดจากลำคอท่านพี่น้องครับ เกิดจากลำคอ ฮัลกียะห์ ฮัลกียะห์อักษรที่มีฐานเกิดจากลำคอนั้นมีอยู่หกอักษร แบ่งออกเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนบนของลำคอนะครับ อัดนัลฮัลกี เขาเรียกว่าส่วนบนของลำคออัดนัลฮัลกีมีสองอักษร คอ กีน อัลซะตุลฮัลกีส่วนกลางของลำคอ ก็มีสองอักษร ไอน์ฮาเล็ก อักซอลฮัลกีส่วนลึกของลำคอก็มีสามอักษร ฮัมซะฮาใหญ่ ท่านพี่น้องครับ อักษรที่มีฐานเกิดจากลำคอมีหกอักษร แล้วก็แบ่งออกเป็นสามช่วงคอของมนุษย์เราแบ่งออกเป็นสามช่วงหรือสามส่วน ส่วนบนของลำคอ นะครับอัดนัลฮัลกี รีนกับคอส่วนกลางของลำคออัลสตุลฮัลกีไอน์กับฮาเล็ก อักซอลฮัลกีส่วนลึกของลำคอฮัมซะกับฮาใหญ่ครับท่านพี่น้องครับ แล้วส่วนอักษรที่เกิดจากลิ้น อัลลิซานียะอัลลิซานียะตูนะครับอักษรที่เกิดจากลิ้นนั้น มีอยู่สิบแปดอักษรเจ็ดกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกเกิดจากโคนลิ้นเรียกว่าฮาวาอียะมีสองอักษรกอฟกับกาฟเกิดจากโคนลิ้น ชจริยะเกิดจากกลางลิ้นมีสามอักษร ยีมชีนเอยา ฮาฟะ ฮาฟะตุนฮาฟะตุนนะครับ เกิดจากข้างลิ้น อัลลอดูบอดนะครับบอดมีตัวเดียวนะครับอักษรที่เกิดจากข้างลิ้นมีตัวเดียว เอาข้างลิ้นด้านซ้ายไปจด นะครับกับฟันกรามด้านซ้ายตั้งแต่ซี่ที่หนึ่งถึงซี่ที่ห้าหรือถนัดด้านขวาเอาข้างลิ้นด้านขวาไปจดกับฟันกรามด้านขวานะครับตั้งแต่ซี่ที่หนึ่งถึงซี่ที่ห้าเพราะดอทนั้นกินเนื้อที่มากนะครับท่านพี่น้องครับกินเนื้อที่มากแล้วก็ฟันของเรานั้นฟันกรามนั้นมีอยู่ห้าซี่ นะครับแล้วก็นี่โคนลิ้นกอฟกับกราฟและวียะ ชจริยะกลางลิ้นยิมชีนยาฮาฟะฮาฟะตุนฮาฟะมีหนึ่งอักษรคือดอท ส่วนปลายลิ้นนั้น ปลายลิ้นนั้นอัสลียะตุน อัสลียะตุนมีอยู่สามอักษรไซ ซีนซอด อักษรที่เกิดจากปลายลิ้นนั้นอัสลียะนั้นใช้ปลาย ใช้ ฟันนะครับปลายใช้ปลายลิ้นไปจดระหว่างฟันบนกับฟันล่างเอาฟันบนกับฟันล่างมาชนกันและเอาลิ้นไปจดแล้วเสียงนั้นจะเปล่งออกมาก่อนตัวอักษรอัซซายุซายอัสซีนุซีนอัสซอดูซอดนะครับอักษรสามตัวนี้เสียงออกก่อนตัวอักษรนะครับ แล้วก็ปลายลิ้นจดร่องเหงือกคำว่าร่องเหงือกนั้นก็คือเลยจากโคนฟันข้างหน้าด้านบนมีสามอักษร เรียกซัลกียะลามนูนรอนี่ฐานเกิด ซัลกียะส่วนปลายลิ้นจดปลายฟันข้างหน้าด้านบนมีสามอักษรลิสวียะ ซา ซัน ซอ ปลายลิ้นจด ตั้งแต่กลางฟันข้างหน้าสองซี่นะครับเรียกสนายาฟันข้างหน้าสองซี่ ไปถึงโคนฟันด้านบนนะครับมีสามอักษร ตา ดานตอครับอักษรที่มีฐานเกิดจากลิ้นนั้นมากที่สุดสิบแปดอักษรเจ็ดกลุ่มด้วยกันนะครับท่านพี่น้องครับ ฐานเกิดสุดท้ายนะครับริมฝีปาก ริมฝีปากก็มีอยู่แบ่งออกเป็นสองส่วน บาตินุชชฟติซุฟลานะครับ ก็คือ มีมีอยู่สี่ตัวด้วยกัน นะครับชาฟตานี่ ฟานะครับ ฟาเนี่ยใช้ปลายฟันด้านบน มาสัมผัสกับ ริมฝีปากด้านล่างเขาเรียกว่าบาตินุชชฟติซุฟลานะครับส่วนตัวฟานั้นใช้ปลายฟันด้านบนมาสัมผัสกับ ริมฝีปากด้านล่างฟาฟา ส่วนอัชชฟตานี่มีสามอักษรนะครับบา มีมวาวจะเห็นว่าบานั้นปิดปากแล้วก็เปิดปากมีมก็เช่นเดียวกันปิดปากแล้วก็เปิดปาก ส่วนวาวนั้นหูปากนะครับ วาวปิดปากแล้วก็เปิดปากพร้อมกับหูปากวาวครับท่านพี่น้องครับสามฐานเกิดนี้ เขาเรียกว่า ฮัลกียะห์มีหกอักษรเกิดจากลำคอ แล้วก็ลิซานียะห์มีสิบแปดอักษรเจ็ดกลุ่ม แล้วก็ ชฟวียะห์มีอยู่สี่อักษร นะครับสามฐานเกิดนี้ก็เรียกว่าฐานเกิดที่แน่นอน มัครอจุนมุฮักกกุล นะครับจะเห็นได้ว่าฐานเกิดที่แน่นอนนั้นถ้าหากว่า อักษรใดที่มีสระ อ่านได้ทันทีจะเป็นสระฟัตฮะห์ กัสเราะห์ดอมมะห์เรียกว่าสระหลักนะครับเช่นฮัมซะห์ฟัตฮะห์อา ฮัมซะห์กัสเราะห์อีฮัมซะห์ดอมมะห์อูอ่านออกเสียงได้ทันที นะครับส่วนวาวเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสอง วาวที่เป็นอักษรมัด นะครับหรือวาวที่มีฐานเกิดจากพงปากฮาวาอียะห์หรือยาวฟียะห์เมื่อมีสระสุกูลนั้นอ่านไม่ได้นะครับวาวสุกูลอ่านไม่ได้ถ้าวาวที่มีฐานเกิดจาก ริมฝีปากนั้นถือว่าอ่านได้เช่นว่าวีวูวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.